ทรงใหม่ทรงใหม่ เมื่อวานเพิ่งตัดผมมา ตัดเอง คนทำนั่งอยู่ข้างๆ นิกเบลก้าสกลนครภูพานเช่นเคย ผมลิ้มบักเอี่ยม เจี๊ยะ
มาอีกแล้วครับท่านเช้านี้นะครับ ลาบหมูกับไข่มะระ แล้วก็ต้มมะระนะครับ นี่เลยต้มมะระ อันนี้คือ ลาบหมูจ้า ที่พลาดไม่ได้เลยคือ นิดบัวแก้วสกลนครภูพานมาอีกแล้วครับท่าน ลิ้มบักเอี่ยม ลิ้มบักเอี่ยมเจี๊ยะ <laughs> มาเลยมาดูกันหน้าตา น่ากินมาก หอมเลย เจี๊ยะ ลิ้มบักเอี่ยมเจี๊ยะ นี่ลาบหมูลาบหมูลาบหมู หอม
ทรงใหม่ทรงใหม่ เมื่อวานเพิ่งตัดผมมา ตัดเอง
เบอร์ศูนย์เลย ไม่ใช้เลย ไม่ใช้อะไรรองหวีเลย นี่ กระดูกอ่อนใบพาย เดี๋ยวนี้โลละ180มั้ง กระดูกอ่อน เคี้ยวแล้วมันกรุบกรุบ สุดยอด ไข่มะระไข่มะระ ฟินจริงๆ คนทำนั่งอยู่ข้างๆ นิกเบลก้าสกลนครภูพานเช่นเคย ผมลิ้มบักเอี่ยม เจี๊ยะ มีหน้าที่กิน <laughs> ถ้าทำให้กินต้องกินอร่อย <laughs> พบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปดีกว่า